กลัวไหมลูก
Oh no!
นี่จะไปไหน
อันนี้จะไปสวนสัตว์
สวนสัตว์ โอเคปะเราไปกัน
Come on!
ตรงที่เราซื้อบัตรผ่านประตู มีที่นั่งรับรองด้วยนะครับ มีอาหารเครื่องดื่ม รวมถึงของเล่นขายด้วยครับ โอเค งั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
Come on!
เอ๊ะ ตรงนี้มีให้บริการรถม้าวิ่งรอบสวนสัตว์ด้วยนะ ส่วนค่าบริการก็ตามป้ายที่เห็นเลยนะครับ นี่ป้ายยินดีต้อนรับ ด้านหลังก็เป็นฟาร์มยีราฟ ส่วนใครจะดูสัตว์ชนิดอื่นให้ไปทางด้านขวามือครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราให้น้องดีเทลไปให้อาหารยีราฟกันดีกว่า ป่ะ ว่าแต่บันไดตรงนี้มีความชันมากเลยนะครับ ให้ระวังน้องๆเวลาขึ้นด้วยนะ
เฮ้ยดูยีราฟมา
พร้อมยัง
<laughs> นี่
อาดีแท
เอาตัวนี้ไหม
นี่เลยไหม
นี่เบบีนี่ เฮ้ย
โอ้โห ดูสิยีราฟลิ้นยาวเชียว
โอ้หล่นหล่นไม่ได้เลยให้แม่เก็บลูก
สวนสัตว์ที่นี่ราคาอาหารสัตว์ก็ไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบกับที่อื่น ราคานี้ถือว่าถูกเลยครับ
ดีเทลดีๆลูก อ่ะเอาพอแล้วเหรอโอเค
หมดแล้ว โอเค นั้นเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ ฟาร์มนี้มีจุดให้อาหารสัตว์หลายจุดเลยนะ ข้างๆก็ตกแต่งไปด้วยบ่อน้ำ ดูสิบรรยากาศร่มรื่นเชียว และยีราฟที่นี่มีหลายตัวมากเลยนะครับ มีทั้งขนาดเล็กยันโตเลยครับ แล้วเราสามารถถ่ายรูปแบบใกล้ๆเลยนะครับ ดูสิครับ และให้อาหารด้านในได้ด้วยนะ ถ้าจะเข้าไปข้างใน มีค่าบริการเพิ่มด้วยนะครับ หลังจากให้อาหารสัตว์เสร็จ ต้องล้างมือกันด้วยนะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่มาจากสัตว์และที่อื่นๆครับ ข้างๆยีราฟก็มีนี่ชะนีแก้มขาว ตัวผู้จะเป็นสีดำ นี่น่าจะเป็นตัวเมียนะ <laughs> ลิงคงงงนะครับว่าเสียงอะไร ไป เราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า
เดียวไปไหนดีอ่ะเนี่ยมีไอ้นี่อยู่ดูดิ มีคาปิบาร่าด้วยนะ
ไปอยู่ที่ป้ายกัน
มีช้าง
ไปเราไปดูอะไรกัน
ไม่รู้ไป
ไหน
ไม่มีอะไร
ไปหาตัวอะไร
บิงปลา
โอเคโอเคโอเค
คาปิบาร่าต้องตรงไป
ตรงไปไป มาทางนี้แล้ว
โอเคเราไปหาคาปิบาร่ากันดีกว่าแต่ระหว่างทางไปหาคาปิบาร่าเราเจอสัตว์ชนิดอื่นเต็มไปหมดเลยนี่ sand cat ตามชื่อเลยครับแมวทรายเป็นแมวขนาดเล็กช่วงขาสั้นหางยาวส่วนหัวมีลักษณะกลมใหญ่และมีขนสีน้ำตาลอ่อนๆจนถึงเทาอ่อนๆเลยครับ นั่นไงครับมันอยู่ในนั้นน่ะ
ก็ดูป้าย เหงา
<laughs> ป้ายเหมือนเหมียวเหรอ
ก็มันคือเหมียวไงลูกมันคือแมวทราย ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันว่ามีอะไร นี่ตรงนี้เป็นแพะแคะ เราสามารถให้อาหารสัตว์ด้านในได้เลยนะครับ ว่าแต่เท่าที่สังเกตที่นี่อาหารส่วนใหญ่จะเป็นแครอทส่วนจุดให้บริการขายอาหารสัตว์เราอยู่ทางด้านโน้นนะครับเราไปหาคาปิบาร่ากันดีกว่า
ไหนแล้วก็บีบาร่าไปไหนนะ บอกตรงไปต้องผ่านนี้เปล่านี่ผ่านนี้ก็ได้นี่จะได้ไม่ร้อน
เรามาเดินผ่านโดมตรงนี้กันดีกว่า เพื่อไปหาคาปิบาร่าเอ๊ะนี่อะไรอะเทลเห็น snake ป่ะเนี่ยงูหลามนะเนี่ยแล้วงูหลามเป็นสีแบบนี้เหรอ เอ๊ะหรือว่ามีหลายสีนะ อ๋อมันชื่องูหลามทอง โอ้โหตัวมันเริ่มเลย นี่ข้างๆตัวใหญ่กูอีก ส่วนนี้งูเหลือม เอ๊ะตัวมันใหญ่ไม่แพ้งูหลามเลยนะเนี่ย ดำปีเลยดูสิ ในโดมนี้ยังมีพวกอัปปาก้าด้วยนะครับอยู่ในโหมดน่ารักน่ารักและเรายังสามารถให้อาหารตัวอัปปาก้านี้ได้ด้วยนะ ว่าแต่ดีเทลจะให้อาหารเจ้าตัวอัปปาก้าก่อนไหม
ไม่เอา แต่มัน
งั้นเดี๋ยวไปคาปิบาร่าแล้วก็กลับเลยนะ
นั้นเราให้อาหารแต่คาปิบาร่านะ
ไหนอะกลับไปไหน
กลับไปไหน
เธอจะไปให้อาหารอะไรเนี่ยสรุป คาปิบาร่าก่อนเหรอ
ไปเราไปหาคาปิบาร่ากันดีกว่า ในโดมนี้ก็มีสัตว์หลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะมีกัวน่าและมีพวกสัตว์นกสายพันธุ์ต่างๆรวมถึงมีลิงด้วยนะ ไป คาปิบาร่าเลี้ยวซ้ายมือเลยครับ จะถึงแล้ว ถึงแล้วนี่ไงครับคาปิบาร่าเจ้าตัวคาปิบาร่าเนี่ยจัดอยู่ในสายพันธุ์หนูครับเป็นหนูยักษ์หนูตัวใหญ่ครับและตรงเนี้ยเราสามารถถ่ายรูปกับคาปิบาร่า baby ได้ด้วยนะส่วนจะให้อาหารต้องไปทางนี้ครับตรงต่อไป
ไป
เราถึงไปให้จุดอื่นได้เอาตะกร้าวางตามจุด อื่นๆได้แต่ตามที่หนูบอกได้เลยค่ะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เอาไปเถอะ ไปเข้าไปนู่น อยู่ไหนนะคาปิบาร่า นู่นป่ะเทล ตรงนี้มีให้นู่นไหม เฮ้ย อ้าว <laughs> ให้กินเหรอลูก อ่ะ สงสัยอิ่มแล้วอ่ะ เขาจะมาหาเทล <laughs> ไปเราไปให้ตรงนู้น ไปตรงนู้นไป นู่นตรงนู้นตรงนี้พี่ว่าอิ่มแล้วดิ
นี่ตัวนี้ดูเหมือนยังทานได้อยู่นะ ใครว่ามันอิ่ม โอเค เราไปดูตัวข้างในกันดีกว่า
ไปเราไปให้ตัวอื่นกัน ดูสิ เหมือนเขาจะอิ่มกันแล้วนะ แต่เราไปเดินดูกัน
อ้าว ไปไหนกันหมดเนี่ย สงสัยจะหนีร้อนกัน เทลดูสิตัวเนี้ยมันดำน้ำได้ด้วย
นู่นตรงนู้นนู่นไปตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลย เนี่ยตัวนี้กินได้ไหม ตัวนี้นอนอยู่ตรงนี้นี่ฮัลโหล เฮ้ยตัวนี้ยังกินอยู่ลูกอ้าว เบื่อ <laughs> เขาไม่กินอ่ะ สงสัยคนให้เยอะแล้วอิ่ม <laughs> รอบยัง เอาพร้อมไหมให้อีกรอบยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปให้กันอีกรอบนะ เทลเหมือนน้องจะอิ่มหมดแล้วอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เราไปหากันอีกปะล่ะไปดูนู้นกันอ่ะเขาโผล่มาจากน้ำอ่ะไปดูไหม ป๊าให้เองอ่ะมันไกลลูก อยู่นี่มันกินไหม เฮ้ย เฮ้ยเขายังกินอยู่ลูก <laughs> อ่ะ เปียกน้ำเปล่าลูก เดี๋ยวเขาจะกินไหม เหมือนเขาไม่ค่อยหิวเลยลูก <laughs> มันไกลอ่ะป๊าให้เองนะ อ่ะ <laughs> ให้เหรอให้ตัวอื่นไหม ให้ตัวนี้เหรอ
เข้าตัวอื่น
<laughs> งอน
มันไม่มีกระปีบาร่าแล้วใช่ไหมนี่ตัวนี้ที่เขาให้แอบอยู่โขดหิน ร้อน เรายังร้อนเลย
ขนมันสีเขียวเหรอ
อยู่ เรามาช่วงบ่าย 2แล้วเนี่ย มันอิ่มอ่ะ มันเบื่อหรือเปล่าเนี่ย มันกินใบไม้เนี่ย เธอลองให้ไหม โล ไม่ต้องขยับหนีลูกอยู่เฉย
ปาชิปเปอร์ได้ไหม
ให้มา เราป้าถ่ายกับบีบาร่านี่ เฮ้ย กินไหมลูก นี่ลูกบดได้ด้วยนะ <laughs> เห็นไหมมันยังกินอยู่
หนูอยากลูกหัว
เออ มันเปียก ตีปลาลูกดูแล้วมันเปียกอยู่ ปลาเราไปให้ที่อื่นดีกว่าไหมไปไหม คาปิบาร่าไม่อยู่แต่เทลอยู่
ระหว่างรอน้องดีเทลกินนม พ่อยุทธจะถ่ายบรรยากาศรอบๆในเนี้ยให้ดูนะครับ ไปกันเลย อาหารที่เราให้ไม่หมด เราก็สามารถนำให้อาหารสัตว์ชนิดอื่นต่อได้นะครับ ดูเหมือนว่าภารกิจของน้องดีเทลจะหมดแล้วครับ น้องดีเทลบอกว่าอยากให้อาหารคาปิบาร่าเท่านั้น นั้นเดี๋ยวพวกเราพาน้องดีเทลไปดูรอบๆในสวนสัตว์ที่นี่ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ เอ๊ะ ตรงนี้ด้านล่างเหมือนจะเป็นฮิปโปนะครับ ไปดูกันดีกว่า
เห็นฮิปโปไหมลูก
นู่น
ตัวใหญ่ เกือบกล้องมันหล่น
เออเธอต้องหลบไกลๆใช่ไหม เดี๋ยวหล่นนะป๊าป๊าให้น้องสารนะ
ตัวเริ่มเลย
ไป เราไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า แครอทอาหารสัตว์ยังเหลืออยู่เลย เอ๊ะ ที่นี่น่าจะให้แครอทได้นะ เพราะเห็นพนักงานขายแครอทอยู่นะครับ
ไป
ไป อาหารที่เราให้จากคาปิบาร่าไม่หมด
อุ้ยน้องกวางเยอะแยะเลยเทลไปให้น้องหน่อยสงสารน้องหิว
ไป เราให้ตะกร้ามาเอาไปให้กวางได้ปะ ไปเร็ว
เดี๋ยวเราล้างมือตรงนี้ไงลูก
ไปให้อาหารกวางเร็วทีเดียวตัวนี้นี่
อาหารที่เหลือถ้าเราให้ไม่หมดเราก็สามารถนำออกมาให้สัตว์ชนิดอื่นได้นะครับ ดูสิน้องกวางยังต้องการกินอยู่เลย
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว ฝากคืนตะกร้าพี่ก่อนนะ น้องคืนตรงนี้เลยได้ไหมครับ ไป สบู่ดิ เอาถูเยอะๆ
เราให้อาหารสัตว์เสร็จก็ควรล้างมือทุกครั้งนะครับที่นี่ดีเหมือนมีจุดให้บริการล้างมือทุกจุดเลยนะ
จะไปดูเลยนะ
ช้าง
โอเคไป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 
ไป เราไปหาช้างกันดีกว่า ว่าแต่เจ้านี่ตัวอะไรนะ ตรงนกนี้มันคืออินทรีมงกุฎ ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนนะตัวนกอินทรีเนี่ย อ๋อนี่อยู่ตรงนี้ครับระหว่างเราเดินทางไปหาช้างก็แวะดูสัตว์ชนิดอื่นไปด้วยแล้วกัน
สิงโตขาวกับเสือโคร่ง
โตล่ะ
อ้าวไม่เห็นเหรอ อ่ะ เป็นเสือขาวไม่ใช่ตุ๊กตานะ ของจริงอ่ะ เป็นเสือโคร่งนะ โอเคไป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  เฮ้ยอารีนา
เฮ้ย
เออดูมันวิ่งดิ
น่ากลัว
มันจะกินเราไหมเนี่ย
กลัวอะไร
นี่ถ้าไปเจอข้างนอกนี่
ไฮยีน่าลายจุด
ป้าถ้าไปเจอตามทุ่งหญ้านะคือไม่เหลือนะเนี่ยเรา
ดูดิ นี่ขนาด
น่ากลัวร้ายด้วยนะ
มันกินเนื้อเนี่ย
กินซากศพไหมเหรอ
เออ เขาวิ่งสักขนาดนี้ ฮัลโหล
นี่ไงมีกินม้าลายด้วย กินซากศพเป็นบางครั้ง
เหมือนเขาจะตายร้ายนะ
โอ้นั่นไงมีตัวนู้นด้วยเลย
มันใจร้ายไหม ดูเหมือนมันใจร้ายเหรอ
ตายร้าย
ตัวนี้น่ากลัวแม่งกลัวเลย
น่ากลัวนะ
ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ป้าดูดิ
เออ
ป้าดูตาเขาดิน่ากลัว
โล
ตัวน่ากลัว
เขามาแสดงให้เราดูแล้วเขาก็ไปลูก
เฮ้ย
ถือเขายังใจดีอยู่นะเห็นเขาลงน้ำแล้วนี่
เขาร้อน
ร้อน วิ่งเหนื่อยร้อน ฝั่งนี้น่ากลัวแต่ฝั่งนี้เป็น นก <laughs> ฝั่งนี้เป็นนก ฝั่งนี้เป็น เสือดำเสือแดงเสือดำเสือดาวไฮยีน่า
อะไรอีกอะ
นี่เสือดำกับเสือดาวเหมือนเดิมนอนอยู่ เห็นไหมดูนั่นนอนกะ อาคา
นอนนมตูด
ดู
จงตุเฮ้ยนี่ ลูกเสือ นี่เดี๋ยว
ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
แมวป่า แมวป่าโอซีล็อต
แมวป่าโอชิล็อต นอนอยู่ใกล้ๆเลย
เมโลดี้โนโน
โอ้ คุณเคยเห็นคอกระไดไหม
จะตกน้ำ
ตกน้ำเหรอ คอกระได ไหนฝั่งนู้นเหรอ โอ้ฝั่งนี้เต็มเลย จะให้อาหารอะไร ให้อาหารเข้เหรอ
เราจะหยุดให้ครับ
ยากลูก
เออให้ยาก
ใช้ไม้น่ะ ไม่ง่ายไม่ง่าย หายากเนี่ยเห็นไหมให้ซี่โครงไก่
เห็นไหม เขาต้องทำเหมือนเบ็ดตกปลาหนึ่งเห็นไหม ต้องให้ซี่โครงไก่เห็นไหม เขาก็หย่อนลงไป มันมองอยู่นะ
ฟาร์มจระเข้ที่สวนสัตว์เนี่ยดูสิจระเข้เต็มไปหมดเลยไม่ได้มีแค่บ่อนี้บ่อเดียวนะมีหลายบ่อเลยครับ
ไปหาช้าง
เอ๊ะพ่ออย่าลืมบอก ที่นี่มีการแสดงโชว์จระเข้ด้วยนะครับมีการแสดงเป็นรอบๆ
โชว์ช้างฟรีทางนี้ได้เลยนะคะ
และเราก็ถึงแล้วช้างไทยในส่วนของช้างไทยก็มีการแสดงเหมือนกันนะแต่เรามาไม่ทันรอบดูนะครับที่สนามการแสดงช้างก็มีรูปวาดของหลวงพ่อรวยด้วยนะซึ่งวัดตะโกก็อยู่ใกล้สวนสัตว์ที่นี่และขากลับเราสามารถแวะไปกราบสักการะท่านได้ด้วยนะครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงแล้วนี่ครับช้างไทย ซึ่งน้องดีเทลจะดูช้างนะครับ ดีเทลดูลูกช้างตัวนี้ดิเต้นพลิ้วเชียว นี่น่าจะเป็นพ่อใหญ่ของสวนสัตว์ที่นี่หรือเปล่านะ ดูสิครับตัวเบ้อเริ่มเลยและมีงาที่ยาวและสวยด้วยครับ โอเคครับเราก็เดินดูสัตว์ที่ศรีอยุธยาไลออนปาร์คมานานพอสมควรแล้วและเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆที่นี่เพิ่มเติมนะครับ ไปเราไปดูกัน พวกเราหวังว่า EP นี้จะสนุกกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
จะไปไหนนะ จะไปไหนนะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> เหรอ
ร้อนกลับบ้าน
โอเค น้องดีเทลคงเริ่มง่วงแล้วครับ ยังไงพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ